สวัสดีครับกลับเข้ามาสู่รายการ OSATI Channel นะครับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปทำนายดวงทั้ง 12 ลัคนาราศีนะครับประจำเดือนเมษายนปี 2564 นะครับซึ่งก็เหมือนกับคลิปที่ผ่านๆมานะครับคือผมจะแบ่งออกเป็น 1 คลิปนะครับ1ราศีนะครับ มีทั้งหมด 12 ราศีก็คือ 12 คลิปนะครับเพราะว่าถ้าผมพูดทั้ง 12 ราศีเนี่ยภายในคลิปเดียวเนี่ย มันจะเนื้อหามันจะมากจนเกินไปต่อ1คลิปนะครับเดี๋ยวมาดูกันเลยดีกว่าครับว่าแต่ละลัคนาราศีนะครับในเดือนเมษายนปี 2564 นะครับดวงชะตาจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับก่อนอื่นผมต้องบอกก่อนว่าสำหรับใครนะครับที่ยังไม่รู้ลัคนาตัวเองนะครับแนะนำว่าให้เอาวันเดือนปีเกิดนะครับเวลาเกิดสถานที่เกิดนะครับไปผูกดวงนะครับตามเว็บไซต์ต่างๆนะครับก็จะได้ลัคนาออกมานะครับซึ่งการทายดวงนะครับจากลัคนานะครับ จะมีความแม่นยำนะครับสูงกว่าการทายดวงจากราศีเกิดนะครับมาดูกันที่คนลัคนาราศีกันย์นะครับคนลัคนาราศีกันย์นะครับในช่วงเดือนเมษายนนะครับดวงชะตาจะมีการเปลี่ยนแปลงหลายๆด้านนะครับดวงชะตาจะมีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างที่จะรวดเร็วนะครับช่วงวันที่ 1 ถึงวันที่ 10 เมษายนเนี่ยเจ้าชะตาคนลัคนาราศีกันย์เนี่ยจะรู้สึกไม่เป็นตัวของตัวเองมากสักเท่าไหร่นะครับจะคิดกังวลเกี่ยวกับเรื่องต่างๆความไม่แน่นอนต่างๆภายในชีวิตนะครับส่วนใหญ่จะคิดกังวลหนักไปทางเรื่องของความรักนะครับหนักไปทางเรื่องของการงานส่วนวันที่ 10 ถึงวันที่ 30 เมษายนนะครับเจ้าชะตาเนี่ยจะอยู่ไม่ค่อยเป็นสุขเท่าไหร่นะครับอาจจะเดินทางไปไหนมาไหนมากนะครับและจะต้องรับมือกับเหตุการณ์ที่ไม่ได้เตรียมการไว้ล่วงหน้าเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนะครับโดยเฉพาะเรื่องของการงานเนี่ยเป็นหลักแล้วก็อาจจะทำให้เจ้าชะตาคนลัคนาราศีกันย์เนี่ยรู้สึกเหนื่อยล้าได้นะครับเพราะว่ามันต้องเปลี่ยนแปลงอะไรเยอะมากๆนะครับทีนี้ถ้ามาเจาะจงเฉพาะเรื่องของการงานนะครับต้องบอกเลยว่าวันที่ 1 ถึงวันที่ 10 เมษายนนะครับการงานเนี่ยยังเรียกว่าดีอยู่นะครับแต่มีแนวโน้มนะครับที่จะไปทำงานของคนอื่นแทนนะครับคืองานของตัวเองเนี่ยไม่ได้ทำนะครับเหมือนกับว่ามันเป็นงานของคนอื่นอ่ะแล้วเราไปช่วยเขาทำแทนให้อะไรอย่างนี้ซะมากกว่านะครับแต่ยังดีนะครับที่ไปทำงานให้กับคนอื่นเนี่ยเราได้โชคลาภเงินทองจากตรงนั้นนะครับแต่จะให้ดีมากกว่าเนี่ยก็งานคนอื่นเนี่ยก็ทำด้วยนะครับส่วนงานของตัวเองเนี่ยที่ต้องทำเนี่ยก็อย่าได้ละเลยนะครับก็ควรจะทำด้วยเช่นกันนะครับแล้วก็ถ้าเป็นงานแบบ ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาต่างวัฒนธรรมอะไรเงี้ย ก็จะให้ผลดีเป็นพิเศษด้วยครับในช่วงเวลานั้นนะครับส่วนช่วงวันที่ 11 ถึงวันที่ 30 เมษายนนะครับการงานของคนลัคนาราศีกันย์จะต้องปรับเปลี่ยนเยอะมีการปรับเปลี่ยนทิศทางปรับแผนปรับอะไรต่างๆนานาค่อนข้างที่จะมากนะครับซึ่งมันอาจจะเป็นการปรับเปลี่ยนหรือเปลี่ยนแผนที่ไม่ได้คาดการไว้ล่วงหน้านะครับเช่นอาจจะมีการเดินทางไปต่างถิ่นต่างแดนอาจจะ ได้พบปะกับคนต่างชาติต่างภาษาอย่างนี้เป็นต้นนะครับซึ่งช่วงนี้คนลัคนาราศีกันย์เนี่ยจะต้องมีความระมัดระวังที่ค่อนข้างจะสูงนะครับเพราะว่าช่วงนี้จะอารมณ์ร้อนนะครับไม่ค่อยนิ่งนะครับการงานอาจจะเกิดปัญหาได้เพราะว่าปากร้ายพาซวยนะครับซึ่งคนลัคนาราศีกันย์เนี่ยจะต้องระมัดระวังนะครับอย่าได้ขัดแย้งกับใครนะครับระมัดระวังเรื่องคำพูดคำจาให้ดีครับถ้าถามว่าการงานเนี่ยจะสำเร็จไหมก็ต้องตอบว่าสำเร็จนะครับเพียงแต่ว่าจะต้องรักษาอารมณ์ไม่ให้ใจร้อนมากจนเกินไปแค่นั้นเองครับสำหรับงานหรือโครงการระยะยาวนะครับเช่นเกี่ยวกับการเปิดห้างร้านการเกษตรนะครับหรืออสังหาริมทรัพย์นะครับก็สำหรับคนลัคนาราศีกันย์นะครับก็ยังเรียกว่าดีอยู่นะครับค่อยๆทำไปทีละนิดทีละน้อยนะครับและจะส่งผลดีกับคนลัคนาราศีกันย์นะครับในภายภาคหน้านะครับส่วนสำหรับเรื่องลูกน้องบุตรบริวารอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ยังเรียกว่าดีอยู่นะครับก็จะมีการสร้างความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันนะครับอย่างค่อยเป็นค่อยไปนะครับสำหรับเรื่องของการเงินนะครับต้องบอกก่อนว่าวันที่1ถึงวันที่11เมษายนเนี่ยการเงินของคนลัคนาราศีกันย์เนี่ยยังเป็นไปด้วยดีนะครับมีแนวโน้มว่าการเงินและโชคลาภเนี่ยจะปรับตัวดีขึ้นนะครับเพราะว่าคนรักหรือว่าหุ้นส่วนทางธุรกิจนะครับมีโอกาสได้โชคทางการเงินแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันนะครับหรือจะเป็นโชคทางการเงินที่เกี่ยวข้องกับต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาก็ได้นะครับเช่นการนำเข้าส่งออกอย่างนี้เป็นต้นนะครับวันที่12ถึงวันที่13เมษายนนะครับจะเป็นช่วงเวลาสั้นๆนะครับที่เจ้าชะตาคนลัคนาราศีกันย์เนี่ยจะอุ่นใจเรื่องการเงินขึ้นมานิดหนึ่งนะครับแต่พอเข้าสู่ช่วงของวันที่14ถึงวันที่28เมษายนเนี่ย การเงินของคนลัคนาราศีกันย์เนี่ยจะไม่ค่อยโดดเด่นเหมือนกับตอนช่วงต้นเดือนนะครับอาจจะมีเหตุที่ทำให้เงินเนี่ยรั่วไหลออกได้นะครับแต่มันจะเป็นการเสียเงินในแบบเป็นการลงทุนในอนาคตหรือเป็นค่าเรียนรู้อะไรอย่างนี้มากกว่านะครับเพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าจะมีการเสียเงินหรือมีเงินรั่วไหลออกไปบ้างนะครับมันก็เป็นไปเพื่อการลงทุนในอนาคตซะมากกว่าเพราะฉะนั้นก็คิดว่าคนลัคนาราศีกันย์เนี่ยก็ไม่ต้องกังวลใจอะไรมากตรงนี้นะครับช่วงวันที่ 29 ถึงวันที่ 30 เมษายนนะครับการเงินนะครับก็จะปรับตัวดีขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับแล้วก็เรื่องงานเนี่ยก็จะดีขึ้นด้วยนะครับในช่วงเวลาสิ้นเดือนดังกล่าวนะครับแต่ต้องระมัดระวังเรื่องการทะเลาะเบาะแว้งไว้นะครับเพราะว่ามีแนวโน้มนะครับว่าจะมีเรื่องขัดแย้งกับผู้อื่นนะครับและทำให้เสียเงินทองโชคลาภได้นะครับแล้วเรื่องของการคบค้าสมาคมของคนลัคนาราศีกันย์นะครับช่วงต้นเดือนวันที่ 1 ถึงวันที่ 13 เมษายนนะครับยังเรียกว่าเป็นไปด้วยดีนะครับแต่ต้องระวังปัญหาจุกจิกเพราะว่าเพื่อนนะครับหรือกลุ่มคนใหม่ๆที่เราไปสมาคมด้วยนะครับมาวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องแบบส่วนตัวของคนลัคนาราศีกันย์เนี่ยมากเกินไปหน่อยนะครับส่วนวันที่ 14 ถึงวันที่ 30 เมษายนนะครับมีโอกาสจะได้เจอ กลุ่มคนใหม่ๆนะครับหรือเพื่อนฝูงใหม่ๆเนื่องจากเรื่องของเพื่อนร่วมงานเนี่ยเป็นคน ชักจูงนะครับนำพาไปให้รู้จักนะครับแต่ก็ต้องระวังนะครับเพราะว่าอาจจะมีเรื่องของการปรับตัวไม่ทันนะครับทำให้ไปทะเลาะเบาะแว้งกับเพื่อนกลุ่มใหม่ๆได้นะครับสำหรับเรื่องภายในบ้านทรัพย์สินภายในบ้านแล้วก็คนในครอบครัวนะครับเรียกได้ว่าเดือนนี้ปัญหาจะเยอะสักนิดหนึ่งนะครับของใช้ภายในบ้านหรือพวกรถยนต์คอมพิวเตอร์อะไรเนี่ยอาจจะเสื่อมอาจจะเสียได้นะครับในเดือนนี้นะครับคนในบ้านเนี่ยอาจจะมีปัญหาสุขภาพได้นะครับอันนี้จะต้องดูไว้สักนิดหนึ่งนะครับแต่ก็สามารถที่จะรักษา แก้ไขอาการได้นะครับแล้วก็ภายในบ้านเนี่ยอาจจะมีเรื่องจุกจิกจุกจิกอย่างอื่นที่คนลัคนาราศีกันย์เนี่ยต้องเข้าไปแก้ไขนะครับแต่ดวงในทางดีก็คือถ้าเกิดคนลัคนาราศีกันย์เนี่ยมีปัญหาติดขัดอะไรก็ตามเนี่ยผู้ใหญ่ภายในบ้านเนี่ยก็อาจจะให้ความช่วยเหลือเราได้นะครับสำหรับเรื่องความรักความสัมพันธ์ของคนลัคนาราศีกันย์นะครับบอกก่อนเลยว่ามันจะเป็นไปได้2ทางนะครับทางดีเนี่ยคือคนรักหรือคู่ครองของเราเนี่ยจะเข้ามาช่วยแก้ไขปัญหาของเจ้าชะตาได้นะครับคือเรามีอุปสรรคอะไรก็แล้วแต่เนี่ยในช่วงเดือนเมษายนเนี่ยคนรักก็จะเข้ามาช่วยแก้ไขปัญหาต่างๆให้กับเจ้าชะตานะครับแต่ในทางร้ายเนี่ยคือมันจะกลายเป็นว่าเราจะทะเลาะกับ คู่ครองคนรักเราแทนนะครับเหมือนกับว่าเราอยู่กับคู่ครองคนรักเราเนี่ยมาสักพักหนึ่งละเดิมทีก็ดีๆอยู่นะครับแต่ว่าอยู่ดีๆก็เริ่มทะเลาะกันเริ่มคุยกันไม่รู้เรื่องนะครับอันนี้ต้องระมัดระวังไว้สักนิดหนึ่งนะครับส่วนคนโสดนะครับในช่วงของวันที่1ถึงวันที่10เมษายนนะครับมีโอกาสเจอคนที่ถูกอกถูกใจได้นะครับซึ่งอาจจะเจอกันแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันนะครับแล้วก็เป็นคนที่ช่วยเหลือเจ้าชะตาในเรื่องของการเงินได้นะครับแต่ว่าคนที่เข้ามาในช่วงเวลาดังกล่าวเนี่ยอาจจะทำให้ เราเนี่ยหลงแบบหัวปักหัวปั๊มจนเสียสมาธิได้เหมือนกันนะครับอันนี้จะต้องระมัดระวังสักนิดหนึ่งส่วนตั้งแต่วันที่ 11 ถึงวันที่ 30 เมษายนนะครับเรื่องของคนที่จะเข้ามาเนี่ยมันจะดูเหมือนเงียบๆไปนะครับไม่ค่อยมีอะไรมากสักเท่าไหร่นะครับแล้วก็สำหรับคนโสดเนี่ยถึงแม้ว่าผมจะพูดไปว่าช่วงต้นเดือนเนี่ยวันที่ 1 ถึงวันที่ 10เนี่ยจะมีโอกาสเจอคนที่ถูกอกถูกใจนะครับแต่ว่าอาจจะต้อง ใช้เวลาคุยกันดูกันสักพักหนึ่งนะครับเพราะว่ามันอาจจะมีอะไรบางอย่างที่เข้ากันไม่ได้นะครับแต่ว่ามันจะต้องแบบคบกันไปสักพักหนึ่งอ่ะมันถึงจะดูออกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เดือนเมษายนเนี่ยต้องบอกก่อนว่าก็ไม่ใช่ช่วงที่ดีนักในเรื่องของความรักของคนลัคนาราศีกันย์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดจะคบหากับใครในช่วงนี้นะครับสำหรับคนโสดนะครับก็จะต้องดูไว้ดีๆหน่อยนะครับเพราะว่าไม่งั้นมันอาจจะเกิดปัญหาได้ในอนาคตนะครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปทายดวงของทั้ง 12 ลัคนาราศีนะครับประจำเดือนเมษายนปี 2564 นะครับ ก็ถ้าใครชอบนะครับ ทางเพจ osati นะครับก็จะมีการอัปเดตเนื้อหานะครับเกี่ยวกับเรื่องของการดูดวงนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการปรับดวงนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการเสริมดวงนะครับ ก็สามารถกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe นะครับช่อง YouTube Channel osati นะครับแล้วก็กดติดตามเพจนะครับแล้วก็Instagram ของ osati ได้นะครับวันนี้หมอพายนะครับก็ขอลาแค่นี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ